รุก
Channel.
ครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ <coughs> วันนี้ผมก็นำเกมการเล่นของผู้เล่น PlayOK กับ ของ เอ ไอ มาฝากเพื่อนๆกันเช่นเคยนะครับห่างหายกันไปนานนะครับช่วงนี้ติดภารกิจนะครับติดงานก็มีโอกาสก็นำเกมหมากรุกไทยนะครับมานำเสนอให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ หมากสีขาววันนี้เป็นของผู้เล่น PlayOK นะครับหมากสีแดงวันนี้เป็นของ เอ ไอ เราจะมาลองสลับฝั่ง มาดูมุมมองของฝ่ายของผู้เล่น PlayOK กันบ้างนะครับสำหรับกระดานนี้ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มรับชมเกมการเล่นของทั้งคู่ไปพร้อมกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนนะครับสำหรับ ผู้เล่น PlayOK เดินโคนขึ้นมาครับ เอ ไอ เดินเม็ด ต่อด้วยม้าครับสำหรับ ฝั่งของผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ขึ้นโคน ดูว่าจะ เอ ไอ จะผูกหมากในรูปแบบไหนนะครับสำหรับกระดานนี้ ขึ้นมาเป็นม้าเทียมครับสำหรับผู้เล่น PlayOK อ่าทีมขึ้นไป ดูว่าผู้เล่น PlayOK ท่านนี้จะ ผูกหมาก แบบไหนนะครับสำหรับกระดานนี้ โดดมาตัวนี้ขึ้นไป เอ ไอ เดินโคน เอ ไอ เลือกเดินม้าครับ เอาละครับโอ้โห หมาก รูปแบบหมากของฝั่งผู้เล่น PlayOK นั้นก็ค่อนข้างที่จะ มีความเหนียวแน่นนะครับ ผูกหมากได้เหนียวแน่นดีนะครับ ส่วนฝั่ง เอ ไอ ก็ผูกหมากเหนียวแน่นไม่แพ้กันครับ ดูว่า เอ ไอ จะ ถอดหมากของฝั่งผู้เล่น PlayOK ได้ยังไงนะครับ เอาละครับเปิด เดินเบี้ยริมกระดานครับสำหรับ เอ ไอ แล้วก็ผู้เล่น PlayOK จะเกิดการปะทะกันระหว่าง ช่วงซ้ายของกระดานหรือเปล่าครับ ยันขึ้นไป เอ ไอ เลือกเดินเรือมาจุดนี้ครับ เดินบ้างครับสำหรับ ผู้เล่น PlayOK อืม ถอยขุนมาอยู่ตากดนะครับ สำหรับผู้เล่น playOK อ่า อ๋อ จะเอามาซ่อนทางซ้ายกระดานนะครับสำหรับ ขุนของฝั่งผู้เล่น playOK นะครับ ครับ ย่อม้ากลับ นะครับ เริ่ม ดูว่า ผู้เล่น playOK จะถอดหมากเข้าไปโจมตี เอ ไอ ได้หรือเปล่านะครับสำหรับกระดานนี้ เริ่มแลกกันแล้วครับ มีแลกกัน ทิมม้าครับ ม้าบอกอยู่ไม่ได้ครับ ต้อง กลับ เอ ไอ เริ่มนะครับ เริ่มที่จะถอดหมากของฝั่งผู้เล่นโอเคออก มาขึ้นมา โดดมาตัวนี้ขึ้นมาครับ เอาไงครับ เอ ไอ ก็ผูกหมากกันเหนียวแน่นเหลือเกิน อืม ซ้อนเรือทางขวาของกระดานนี่ ไม่รู้ว่า จะทำอะไรนะครับสำหรับ ฝั่งของผู้เล่น playOK จะเล่นเป็นโคนก้าวร้าวเหรอ กินเข้าไป เอาละครับ เริ่มมีการเจาะระบบเข้ามาแล้วครับ ถอดหมาก ต้องกลับครับ โคนแดงของฝั่งผู้เล่นเอ่อของ เอ ไอ นั้นรู้สึกว่าจะ คุมพื้นที่ได้ดีนะครับ เอา เดินขึ้นมาแลกครับ ไม่แลกครับ โอ้โห เอาต้องเอาโคนมาช่วยแล้วครับ ไม่ไหวครับ แล้วขุนยืนตำแหน่งตากดด้วยนะครับสำหรับผู้เล่น playOK อันตรายครับ เอ ไอ เริ่ม ถอดหมากเข้ามาได้แล้วครับ จากหมากที่ผูกกันเหนียวแน่นของฝั่งผู้เล่น playOK เริ่มที่จะคลายออกแล้วนะครับ อือหือ ดูสิครับ เรือแดงกดขุนอยู่นะครับ อย่างนี้ขุนอยู่โดดเดี่ยวอย่างนี้ ลุกไปหนึ่งทีครับ จะจบเลยหรือเปล่าครับเนี่ย ยังดีที่มีม้า อยู่ใกล้ๆนะครับ อาจจะฉกฉวยมาเล่นได้ ดูการถอดหมากของ เอ ไอ นะครับ เอาลุกไปหนึ่งที่ โอ้โห อันตรายครับอย่างนี้ เรืออยู่ในตำแหน่งที่ สามารถทำลุกจนได้นะครับสำหรับ เอ ไอ ส่วนเรือของผู้เล่น playOK นั้นก็ไม่ค่อยได้เอามาใช้เลยนะครับ น่าจะ หาวิธีออกมาใช้นะครับ น่าเสียดาย นะครับ ลุกไปหนึ่งทีครับ โอ้โห ดูตำแหน่ง เรือแดงกับม้าแดงนี่รู้สึกว่าจะ อยู่ในสถานการณ์คับขันครับ เอ ไอ นั้นถอดหมากเข้ามาได้แล้วนะครับ โอ้โห ลุกครับอย่างนี้ ปิดประตูตีแมวหรือเปล่าครับเนี่ย อืม ใจร้ายจังเลย เอ ไอ นี่ ดูว่าทำไงครับ นะครับ โหลดม้าขึ้นมาครับสำหรับ ฝั่งผู้เล่น playOK เลือกเดินม้าขึ้นมานะครับ ดูว่าจะทันการหรือเปล่า โอ้โห ลุกไปหนึ่งที เจอดอกนี้ไปครับ ไปไหนครับเนี่ย โอ้โห หลบได้ครับ ลุกดอกนี้ไปครับ โอ้โห สวยงามครับสำหรับ เกมนี้นะครับ เป็นเกมที่สนุกสนานอีกหนึ่งกระดานนะครับผม ก็จบด้วยการทำลุกจนนะครับ ด้วยจุดนี้เลยนะครับผม สอดประสานกันระหว่างเรือสองตัวแล้วก็ม้านะครับ เป็นการทำลุกจนที่ สนุกสนานอีกอีกหนึ่งกระดานเลยนะครับเลยนะครับผม เราได้เห็นการถอดหมากของ เอ ไอ นะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับ เอาไว้ปรับใช้นะครับ แล้วก็การผูกหมากต่างๆในกระดานนี้ก็น่าศึกษามากเลยนะครับผม เอ่อสำหรับ รุก Channel ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไว้พบกันใหม่นะครับสำหรับรุก Channel นะครับ เออก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ก็จะมีการเอ่อ ทำคลิปวิดีโอในออกมาในเวลาประมาณช่วงนี้นะครับ ผมก็อาจจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเวลานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาปกตินั้นไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับ ติดงานอย่างเดียวเลยนะครับ ก็อาจจะปรับเปลี่ยนเวลามาเป็น ประมาณช่วงช่วงหัวค่ำอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะ ปล่อยคลิปออกมานะครับยังไงก็ขอฝากให้เพื่อนๆพี่น้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยเอ่อถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับรุก Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.